นะครับวันนี้นะผมช่างโมสนะครับจะมาแนะนำวิธีการรีดติดโลโก้นะเป็นโลโก้แบบ DFT นะครับตัวนี้จะเป็นมีฟิล์มแบบนี้นะครับตัวด้านหลังก็จะเป็นขรุขระหนึ่งจะเป็นตัวกาวนะครับวิธีการรีดด้วยเตารีดนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับอันดับแรกเตรียมเตารีดนะครับเราก็ปรับไฟ นะครับเห็นไหมเอ่ยวันนี้ให้เราปรับไฟไปที่ประมาณ 70% นะครับ ประมาณ 70 60% 70% ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็รอให้ไฟร้อนแล้วก็เตรียมพื้นผิวได้เลยนะครับรีดบริเวณที่เราจะติดกับเสื้อนะครับรีดให้เรียบก่อน เป็นประมาณนี้เลยนะ ถ้าเรียบได้ที่แล้วเราก็ ใช้ตัวฟิล์มของเรานะครับ ตัวงานของเราวางลงไปได้เลย วางหน้าที่เป็นขรุขระนะครับ สีขาวลงไป ประมาณนี้นะครับให้เราเล็งให้ตรงเลย ถ้าเราเล็งไม่ตรงจะลอกไม่ได้ด้วยครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราตรงได้ที่เราก็ใช้เตารีดนะครับ กดลงไปได้เลย ตัวนี้นะครับจะใช้เวลากดอยู่ที่ประมาณ 10 วินาทีนะครับ ตัวนี้ 10 วินาที รอบแรกเรากด 10 วินาที นับไปเลย โอเคครับ เมื่อครบ 10 วินาทีแล้วนะครับ วิธีการยกเตารีดขึ้นนะ เราก็ให้สไลด์นะครับ ให้สไลด์ออกด้านข้าง ไม่ต้องยกขึ้นตรงๆนะครับ ก็อาจจะมีกาวติดตรงเนื้อฟิล์มนะทำให้ชิ้นงานเราเสียหายนะครับ ตัวฟิล์มเราจะหลุดออกมากับ เตารีดนะครับ ตอนนี้เราก็รอให้ตัวงานของเราเย็นก่อนนะครับ ให้เซตตัวเย็นก่อน เราไม่ต้องลอกนะครับ ตัวนี้ให้เรารอไปก่อนนะครับ รอจนกว่าชิ้นงานของเราจะเย็น ก็ใช้การระบายอากาศไปเรื่อยครับ เราจะใช้ล้างมือของเราสัมผัสดูนะครับ ว่า หายร้อนหรือยัง ตอนนี้ชิ้นงานของเรานะครับ ไม่มีความร้อนเหลืออยู่แล้วนะ แล้วก็วิธีการลอกนะครับ ไม่ต้องลอกทีเดียวนะครับ ให้ค่อยๆลอก หยิบมุมฟิล์มมุมใดมุมขึ้นมา แล้วก็จับตัวผ้าไว้นะครับค่อยๆลอกขึ้นนะครับ ค่อยๆลอกนะครับ ไม่ต้องลอก ไม่ต้องดึงทีเดียว ถ้าตัวไหนที่ ยังไม่อยู่นะครับ ไม่ติดกับผ้าให้เราใช้เตารีดกดอีกรอบนะครับ แล้วค่อยลอกนะครับ ถ้าเป็นตัวหนังสือเราต้องค่อยๆลอกเลยนะครับ ว่าจะ อาจจะดึงตัวงานขึ้นมาได้นะครับ ประมาณนี้เลยครับ ตัวงานออกมาประมาณนี้ แล้วเราก็ใช้ฟิล์มตัวเดิมนะครับ รีดซ้ำรอบที่2ก็วางกลับลงไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้เตารีดของเรากดเหมือนเดิม ให้ออกแรงกดนะครับ ออกแรงกดให้เยอะๆนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาทับอยู่ที่ 12 วินาทีนะครับ รอบที่2เพื่อความคงทน เราจะทับ 12 วินาทีกันไปเลย เราก็นับไปเรื่อยนะครับ จนถึง 12 วินาทีนะครับ ออกแรงกดเยอะๆนะครับ เพื่อความคงทนนะครับ ตัวชิ้นงานจะได้ อัดเข้าไปกับตัวผ้าได้สนิทนะครับ ไม่ต้องขยับเตารีดนะครับ เราไม่ต้องขยับเตารีดเลย วิธีการออกเราก็สไลด์ออกด้านข้างเหมือนเดิม ประมาณนี้ครับ ถ้าครบ 12 วิก็สไลด์ออกมา ตัวนี้ลอกออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องรอให้อุณหภูมิเย็นนะครับ ตัวงานก็จะประมาณนี้เลยนะครับเวลารีดเสร็จ จะออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นงาน ยาง DFT นะครับ เราจะติดประมาณนี้นะครับ ตัวงานประมาณนี้นะครับ โอเคเลย ถ้าสงสัยนะครับ ก็สอบถามช่างโมสเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ